สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป การสอนสร้างรูปพื้นฐานทางเรขาคณิตประยุกต์กับครูกาแฟค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโลกของการเขียนแบบในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้จริง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนรู้ด้วยกัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ด้วยวงเวียนกันนะคะ ทั้งหมดสองแบบนะคะ เดี๋ยวมาแบ่งครึ่งหน้ากระดาษกันก่อนนะคะ แบบแรกนะคะ เราจะใช้วงเวียนนะคะ ส่วนแบบที่สองเราจะใช้ฉากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งก็จะมีแค่การใช้วงเวียนนะคะ กับดินสอไม้บรรทัดยางลบเท่านั้นนะคะ ในการสร้างภาพสี่เหลี่ยมด้านเท่าในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าในการสร้างภาพสี่เหลี่ยมนะคะ เริ่มต้นอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราตีเส้นพื้นนะคะ เราตีเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อนนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กำหนดจุดจุดหนึ่งนะคะ ก็คือจุดที่เป็นจุด A นะคะ แทนค่าจุดนี้เป็น A นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรากางวงเวียนนะคะ ให้ได้ระดับที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ หลังจากนั้นเราก็วาดเส้นวงกลมขึ้นมานะคะ เกือบจะเป็นเส้นวงกลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นจุดตัดนะคะ ที่อยู่บนเส้นนะคะ จุดตัดฝั่งที่เป็นด้านซ้ายนะคะ เรากำหนดให้เป็นจุด O นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเรากำหนดให้เป็นจุด E ก็จะเป็นจุดตัด โอ อี ตามภาพเลยนะคะเมื่อเรามีเส้นแนวนอนแล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างเส้นแนวตั้งกันนะคะ โดยวิธีการก็คือกางวงเวียนนะคะ กางวงเวียนให้ได้จุด โอ อี นะคะ เมื่อเรากางวงเวียนให้ได้จุด โอ อี แล้วนะคะ เราก็ใช้ O เป็นจุดศูนย์กลาง E เป็นจุดศูนย์กลางในการวาดนะคะ ค่ะ ในภาพนะคะ เราเริ่มที่ใช้ E เป็นจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ O เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เราก็จะได้เส้นเหมือนกากบาทด้านบนนะคะ เมื่อเราเห็นจุดตัดด้านบนแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันตรงกันกับจุดตัด A ด้านล่างนะคะ จุดตัดด้านบนนะคะ ให้เป็นจุดตัด F นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากจากจุด โอ เอฟ นะคะ ให้มันเป็นเส้นตั้งนะคะ เป็นเส้น เอฟ เอ นะคะ เราจะสังเกตว่ามุมตรงตัว A นะคะ ก็จะเป็นมุมตั้งฉากโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเราทำมุม เก้าสิบ องศาตรงจุด A แล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าเราจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าได้อย่างไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เราก็กางวงเวียนออกนิดนึงนะคะ จากจุดเดิมที่เป็น โอ อี นะคะ ให้มันกว้างนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วเราก็ตีเส้นนะคะ ลงบนเส้น เอฟ เอ นะคะ พาดลงมาที่เส้นแนวนอนด้านล่างนะคะ จุดด้านบนนะคะ เรากำหนดให้เป็นจุดตัด B นะคะ แล้วเราก็เห็นจุดตัดด้านล่างไหมคะ เรากำหนดให้เป็นจุดตัด C นะคะ ทีนี้เรามีจุดตัดทั้งหมด A B C แล้วนะคะ เราก็มาใช้วงเวียนนะคะ มากางวง มากางวงเวียนนะคะ ให้ได้เท่ากับ เอ ซี นะคะ หรือ เอ บี ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วเราก็ขีดหนึ่งเส้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ C นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ขีดอีกเส้นหนึ่ง เราก็จะได้จุดตัดอีกเส้นหนึ่งนะคะ กำหนดจุดตัดนี้ให้เป็นจุด จุด D นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้สี่เหลี่ยมด้านเท่านะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ จุด A B C และ D นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามีจุดไหนกันบ้างนะคะ จุดที่หนึ่งกำหนดให้เป็นมุมที่หนึ่ง B กำหนดให้เป็นมุมที่สอง C จุดที่สาม และ D จุดที่สี่ ครบนะคะ ครบสี่เหลี่ยมด้านเท่านะคะ ตั้งสี่จุด เมื่อครบสี่จุดแล้วเราก็มาวาดเส้นนะคะ ตามที่เราได้จุดเอาไว้นะคะ ลองดูนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ สี่เหลี่ยมด้านเท่า โดยการใช้วงเวียนนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดช่วยนะคะ ในภาพนี้นะคะ ค่ะ เพิ่มเติมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบที่สองนะคะ วงเวียน อันนี้เราจะไม่ใช้วงเวียนนะคะ เราจะใช้แค่ฉากนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเริ่มวาดเส้นนอนเหมือนเดิมนะคะ เส้นแนวนอนเราวาดขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็วาดเส้นแนวตั้งขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราใช้ฉาก สี่สิบห้า องศานะคะ ตัดผ่านจุดตัด จุดตัด A ที่สร้างไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราขีดเส้นหนึ่งเส้นนะคะ ตัดผ่านจุด A นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ ทีสไลด์นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะให้สี่เหลี่ยมเรากว้างยาวเท่าไหร่ ตามที่เราได้กำหนดไว้นะคะ อันนี้ที่ทำให้ดูเป็น เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ อย่างตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ทำไว้ที่ความกว้างอยู่ที่ ห้าเซนติเมตรแล้วกันนะคะ ห้าเซนติเมตร อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่ อยู่ที่เรากำหนดเองนะคะ หรือเราจะไม่ต้องวัดก็ได้นะคะ อยู่ อยู่ อยู่ที่เรากำหนดเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัว ทีสไลด์นะคะ ในการวาดเส้นแนวนอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นจุดตัดเพิ่มอีกหนึ่งจุดทางด้านฝั่งขวานะคะ กำหนดให้เป็นจุด B แล้วกันนะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราเจอจุด B แล้วนะคะ เราก็ใช้ฉากนะคะ วางพาดลงบนตัว ทีสไลด์นะคะ แล้วเราก็เขียนเส้นตั้งอีกหนึ่งเส้นนะคะ เราก็จะได้ครบสี่เหลี่ยมด้านเท่าอีกหนึ่งภาพนะคะ แล้วเราก็กำหนดนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราตีเส้นแล้วนะคะ ตีเส้นด้วยดินสอแล้วนะคะ เราอยากให้มันเข้ม เราก็อาจจะใช้ปากกานะคะ ช่วยตีให้มันเข้มขึ้นนะคะ เราก็จะได้เห็นภาพสี่เหลี่ยมด้านเท่าที่ชัดมากขึ้นนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รูปแบบการสร้างสี่เหลี่ยมทั้งสองรูปแบบยากง่ายยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ เพราะว่าภาพที่หนึ่งนะคะใช้วงเวียนนะคะ ภาพที่สองเราจะใช้ฉาก สี่สิบห้า องศาในการ สร้างรูปสี่เหลี่ยม ด้านเท่าค่ะ ก็ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้ตามความต้องการนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และนำไปปรับใช้ในงานเขียนแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป เราจะพาไปเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมในงานศิลปกรรม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ